แก๊งมิจฉาชีพ ใช้คำว่าแก๊งแสดงว่าคนกลุ่มนี้มีกันหลายคนด้วยกันออกปฏิบัติงานเนี่ยแถวย่านอโศกนะครับมากันทีเป็นกลุ่ม 4-5 คนเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูคลิปแรกนี้ก่อนนะฮะเหยื่อเนี่ยเป็นผู้ชาย นี่นะคนที่มีอักษรที่มีลูกศรสีเขียว
อา
แล้วก็จะถูกกลุ่มคนนั้นใส่เสื้อสีดำ เดินตาม เห็นไหมฮะ
อืม
3-4 คน มากกว่านั้นด้วยเห็นไหมฮะ เดินตามแล้วได้จังหวะนี่ลงมือกับเหยื่อ พอไปล้วงกระเป๋าเอาทรัพย์สินของเขาเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งต่อให้คนอื่นๆเดี๋ยวท่านผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เห็นชัดเกิดขึ้นกับเหยื่อซึ่งเป็นผู้หญิงดูนะฮะเดินมาแล้วเดี๋ยวดูคนที่เดินสวนกับเขามา ดูดีๆนะฮะ มากัน 4-5 คน นี่ เสร็จแล้วเลี้ยวกลับที 4-5 คนเลยเห็นไหมฮะ
อืม
เลี้ยวไปเลย 4-5 คนเพื่อเดินตามเหยื่อผู้หญิงคนนั้นนี่อีกมุมหนึ่ง นี่ผู้หญิงคนนี้เดินสวนมาดูกลุ่มคนร้ายเดินไปละ4 คน แล้วมันก็วกกลับมาทั้งหมดอันนี้ชัดมาก
ค่ะ อืม
ชัดมากนะ นี่ตอนนี้เขาลงจากสะพาน จังหวะเนี้ยคุณผู้หญิงสงสัยผู้ชายคนนี้ว่าเป็นคนล้วงกระเป๋าเขา แล้วก็พยายามจะขอดูกระเป๋าของผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าดูเลยครับแล้วแสดงท่าทีอยากจะช่วยเหลือคุณผู้หญิงคนนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้คือหนึ่งในแก๊งมิจฉาชีพ
อืม
นี่นะทำเป็นจะพยายามจะช่วยเหลือคุณผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยวางใจแต่พอมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกทีไอ้หมอนี่ชัดเลยเป็นหนึ่งในแก๊งที่ล้วงกระเป๋าเขาเหยื่อก็คือคุณวรพรรณเนี่ยบอกว่าเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
8 มีนาคมประมาณ 8 โมงเช้านะครับกำลังลงสะพานลอยอยู่ๆก็มีคนเดินมาชนที่ด้านหลัง เดินมาชนที่ด้านหลังหันไปมองแล้วก็สงสัยผู้ชายคนที่ใกล้ที่สุดนี่นะฮะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ขอดูไม่เจอโทรศัพท์ของเธอ นี่นะฮะแล้วผู้ชายคนนั้นก็ทำทีจะเป็นช่วยเหลือเธอก็เลยวางใจสุดท้ายแล้วถึงได้รู้ว่านี่เป็นหนึ่งในแก๊งของคนที่ล้วงกระเป๋านะครับ
แล้วก็เหมือนแบบช่วงตอนลงบันไดอะค่ะ มีเหมือนคนมาเดินชนหรือมาทำกระตุกอะไรตรงกระเป๋าสักอย่างแต่พอลงมาถึงสะพานลอยข้างล่างอะค่ะ ก็รีบดูกระเป๋าตัวเอง แล้วก็เห็นว่าเอ้ามือถือหาย ก็เลยหันไปถามผู้ชายที่สงสัยในตอนแรกอะค่ะ ที่เขาใกล้เราสุด แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาไป เขาไม่เห็น เขาไม่รู้เรื่อง คิดว่าเขาน่าจะส่งต่อไปให้คนอื่นแล้ว เขาเลยมั่นใจ พอไปดูกล้องก็จะเห็นว่าเขาเอามือไปล้วงผู้ชายคนแรกก่อนขึ้นสะพานใช่ไหมคะ แล้วก็พอขึ้นสะพานไป แก๊งนั้นก็คือหันหลังกลับมาตามเรา ที่ดูในกล้องน่าจะสัก6คนนะคะ5 ถึง 6คนประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
นี่นะ ล่าสุดเธอบอกว่าเช็ค GPS ของโทรศัพท์พบว่าถูกส่งออกนอกประเทศไปแล้วนะฮะ
โอ้โฮ
โอ้โห
ค่ะ
นี่มากันหลายคน
อืม
คนหนึ่งล้วงทรัพย์สินเสร็จแล้วก็ส่งต่อไปให้กับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ มาเป็น